ระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปลายสมัยราชวงศ์หมิงและต้นราชวงศ์ชิง หลังจากจักรพรรดิแมนจูตั้งรัฐบาลกลางที่มีเสถียรภาพมั่นคงแล้ว จึงเริ่มหวั่นเกรงต่อการที่บาทหลวงอ้างถึงความเหนือกว่าในด้านจิตใจ จึงเริ่มต่อต้านศาสนาคริสเตียนขึ้น จังหวะของเหตุการณ์เหล่านี้ในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 เกิดขึ้นพร้อมไปกับการเปลี่ยนแปลงในราชวงศ์การเผยแพร่ศาสนาคริสต์ได้ผลดีก็เมื่อราชวงศ์ชิงเสื่อมลงในปลายศตวรรษที่ 19 และในสมัยแห่งความวุ่นวายของพวกขุนศึกในต้นศตวรรษที่ 20 ต่อมาก็ติดตามมาด้วยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่มีอำนาจส่วนกลางที่เข้มแข็ง ขับไล่คณะเผยแพร่ศาสนาคริสต์และทำลายโบสถ์คริสเตียนลง นักบุญฟรานซิส ซาเวียร์ยกย่องวัฒนธรรมจีนมากในภาคเอเชียตะวันออก ท่านคาดหมายว่าจักรพรรดิจีนควรเป็นเป้าในการเผยแพร่ศาสนาของท่าน แต่ยังไม่สามารถเข้าไปยังเมืองจีนได้ หลังจากนักบุญซาเวียร์ออกจากฝั่งจีนใต้ไปแล้วในปี 1552 บาทหลวงเจซูอิตจึงได้พยายามเข้าเมืองจีนถึง 3 ครั้ง แต่ก็ไปไม่ได้ไกลกว่าที่มั่นของโปรตุเกสในมาเก๊า ซึ่งณที่นั้นก็ได้รับคำบอกเล่าว่าไม่อาจติดต่อกับจีนได้เช่นชาวตะวันตกทั้งหลาย พวกบาทหลวงนิกายออกัสติเนียนมาจากฟิลิปปินส์ถึงมณฑลฟูเกียนก็ถูกขับไล่ออกไป การที่สเปนมาแข่งขันนี้ทำให้สันตะปาปาต้องออกกฎในปี 1576 ให้มาเก๊าอยู่ใต้ความดูแลของโปรตุเกส การที่พวกเจซูอิตเข้าเมืองจีนได้สำเร็จนั้น เริ่มด้วยวาริกนาโมมีความคิดว่านักสอนศาสนาควรรู้ภาษาและวัฒนธรรมของชนชั้นสูง จึงตั้งศูนย์อบรมขึ้นที่เมืองมาเก๊าในปี 1580 บาทหลวงคนแรกที่ได้รับการเลือกให้ไปเรียนภาษาจีนก็เห็นว่ายากเย็นเหลือเกิน ดังนั้นจึงได้มอบหมายให้บาทหลวงที่สามารถคนหนึ่ง คือบาทหลวงมัตเตโอ ริชี ท่านเดินทางมาถึงกัวในปี 1578 และได้ไปเมืองจีนในปี 1582 นับเป็นบาทหลวงคณะเจซูอิตคนที่ 9 ที่ได้เดินทางไปเมืองจีน บาทหลวงริชีเป็นชาวอิตาลีที่มีบุคลิกน่านิยม และมีพื้นความรู้ดี มีเสียงประหนึ่งระฆัง เมื่ออายุได้ 30 ปีท่านได้ศึกษาวิชากฎหมาย เทววิทยาและวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น และยังได้รับการอบรมในวิชาคณิตศาสตร์ มาจากคอวิอัส ผู้เป็นหัวหน้าในการปฏิรูปเกรกอเรียน ซึ่งแก้ไขปฏิทินจูเลียนที่ประกาศใช้ในปี 1582 บาทหลวงลิชีศึกษาเลขาคณิตของยุคลิดและศึกษาฟิสิกส์เล็กน้อย นอกจากนั้นยังศึกษาดาราศาสตร์ในระบบของปโตเลมี อีกทั้งยังรู้วิธีการเขียนแผนที่ วิธีแก้เครื่องกลอย่างง่ายๆ บาทหลวงลิชีเรียนทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนของจีนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อขุนนางพื้นที่หรือเจ้าหน้าที่จีนคนหนึ่งอนุญาตให้บาทหลวงลิชีและคณะคนหนึ่งอยู่ที่เมืองซิ่วชิง บนฝั่งแม่น้ำซีเกียงบาทหลวงลิชีก็พร้อมที่จะแสวงหาโอกาสและช่องทาง ความสำเร็จขั้นแรกของบาทหลวงลิชีก็คือประดิษฐ์นาฬิการูปกลม และแผนที่โลกขึ้นแผ่นหนึ่ง แผนที่แผ่นนั้นเป็นที่สนใจของผู้มีความรู้ในเมืองจีนทั่วกัน และชั่วชีวิตของบาทหลวงลิชีมีการตีพิมพ์แผนที่นั้นขึ้นมาอีก 8 ครั้ง ในบันทึกชาวจีนมีไว้ว่าใน 30 ประเทศในยุโรปที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกก็นับถือระบบความสัมพันธ์ทั้ง 5 ของขงจื้อมาก บาทหลวงเจซูอิตดำเนินรอยตามอย่างนักบุญซาเวีย ในข้อที่พยายามปรับปรุงคำสอนให้เข้ากับสังคมที่เจริญทางวัฒนธรรมแล้วอย่างประเทศอินเดียหรือประเทศญี่ปุ่น ในประเทศจีนก็เช่นเดียวกันกับประเทศญี่ปุ่น พวกบาทหลวงเผยแพร่ศาสนาจากระดับคนชั้นสูงลงมาอย่างคนชั้นต่ำและเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากปักกิ่งก็จำเป็นต้องอาศัยพวกขุนนางที่มีการศึกษา พวกบาทหลวงรำคาญเรื่องวุ่นวายในระหว่างพวกกันเอง พยายามหลบการติดต่อกับพ่อค้าโปรตุเกสที่มาเก๊าและหันมารับธรรมเนียมจีนให้มากที่สุดที่จะมากได้ อย่างเช่นอยู่บ้านแบบจีนแทนบ้านแรกที่สร้างแบบยุโรปและต่อมาก็เลิกใช้เครื่องนุ่งห่มแบบบาทหลวงฝรั่งหันมาใช้เครื่องนุ่งห่มแบบขงจื้อ ในด้านการสอนศาสนานั้นแทนที่จะสอนแบบตะวันตกคือการเทศต่อหมู่ชนในถนนซึ่งดูจะเป็นการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์และความสงบของชาวจีนก็เริ่มติดต่อกับขุนนางจีนดึงดูดความสนใจพวกขุนนางโดยการแสดงความรู้ในเรื่องแก้วสามเหลี่ยมนาฬิกาตลอดจนความรู้ด้านภูมิศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเชี่ยวชาญในภาษาจีนมาตรฐาน และรอบรู้ในตำราจีนก็นำมาอ้างเพื่อประโยชน์ในศาสนาคริสต์ ในแง่นี้บาทหลวงลิชีจึงทำให้ศาสนาคริสต์เป็นเสมือนเงาแห่งสติปัญญาและคุณธรรมเท่าเทียมกับลัทธิขงจื่อ บาทหลวงลิชีและคณะก็ประสบผลสมความมุ่งหมายมาถึงเมืองปักกิ่งแม้ว่าต้องใช้เวลาถึง 13 ปี คือในปี 1595 ได้เดินทางไปถึงเมืองหนานซางแถบลุ่มแม่น้ำแยงซีในปี 1598 บาทหลวงลิชีได้รับอนุญาตให้พักอยู่กรุงปักกิ่งประมาณ 2 เดือนแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างที่อยู่จนปี 1601 บาทหลวงลิชีเดินทางกว่าจะถึงเมืองหลวงของราชวงศ์หมิงกินเวลาร่วม 10 ปี จักรพรรดิวลีได้ครองราชย์มาแล้ว 28 ปีทรงเผชิญกระสอบกระแสอยู่เสมอ ความขัดแย้งและการโกงกินในหมู่เจ้าขุนมูลนายแพร่หลายอยู่มาก และบาทหลวงลิชีต้องหาอุบายเข้าทางพวกขันทีและขุนนางบางพวก ความสำเร็จขั้นแรกเห็นได้โดยการที่ถวายนาฬิกา2เรือนและเปียโนสมัยกลางแก่จักรพรรดิผู้ทรงทึ่งกับของถวายนั้นมากถึงกับทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้าในพระราชวังใน เพื่อไปแสดงการใช้ของถวายเหล่านั้นให้ทอดพระเนตร บาทหลวงริชียังประพันธ์เพลงเพื่อร้องถวายจักรพรรดิด้วย แม้พวกเจซูอิตจะประสบอุปสรรคหลายประการ แต่ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นส่วนตัวจากพวกขุนนางชั้นสูง ในที่สุดบาทหลวงริชีก็พ้นจากสภาพการเป็นผู้นำบรรณาการมาถวาย และได้รับเงินปีพระราชทาน ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่กรุงปักกิ่งในฐานะเป็นนักวิชาการ ภายในไม่กี่ปี คณะเจซูอิตก็สามารถชักจูงคนให้หันมานับถือศาสนาคริสต์ได้กว่า 200 คน รวมทั้งพวกเสนาบดีบางคน บาทหลวงริชีถึงแก่มรณกรรมในปี 1660 ขณะนั้นปรากฏว่ามีพวกคริสเตียนอยู่ประมาณ 2,500 คน ท่านได้รับที่ฝังศพพระราชทานจากจักรพรรดิอีกด้วย บาทหลวงเจซูอิตชาวเยอรมันผู้หนึ่ง ชื่อโจแฮนอดัม ชอนวอนเบล ซึ่งมาถึงเมืองจีนในปี 1622 ได้ศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์มาโดยตรง เมื่อมาจากกรุงโรมนั้นกาลิเลโอมีชื่อแล้ว บาทหลวงชอนสามารถนำเอาดาราศาสตร์แบบตะวันตกมาใช้ณกรุงปักกิ่งได้ แม้ว่าเจ้านายจะห้ามมีให้พูดถึงระบบโคเปอร์นิคัสอย่างเปิดเผยก็ตาม บาทหลวงชอนได้มีตำแหน่งในพระราชวัง และได้ประกอบพิธีมิสซาเป็นครั้งแรกในปี 1632 ในปลายราชวงศ์หมิง พวกเจซูอิตสามารถเผยแพร่ศาสนาให้สมาชิกในราชสกุล ตลอดพวกขันทีและนางสนมกรมใน แม้แต่องค์จักรพรรดิเองก็ได้รับอิทธิพลศาสนาคริสเตียนไว้มาก หลังจากราชวงศ์หมิงหมดอำนาจลงในปี 1644 แล้ว ผู้ลี้ภัยในราชตระกูลหมิงจำนวนหนึ่งได้รับศีลล้างบาปจากพวกเจซูอิตในภาคใต้ของเมืองจีน ในปี 1650 และยังส่งคณะทูตนำโดยบาทหลวงโบฮิมไปขอความช่วยเหลือจากสันตะปาปา ภายในปี 1620 คณะเจซูอิตนำหนังสือกว่า 7,000 ชุด มาใช้ค้นคว้าเขียนตำราเป็นภาษาจีน เท่ากับนำห้องสมุดแบบตะวันตกมาณกรุงปักกิ่ง ในปลายศตวรรษนั่นเองก็ผลิตผลงานประพันธ์ออกมาได้กว่า 380 เล่ม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ แต่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ พิมพ์ออกประมาณ 83 เล่ม เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ประมาณ 15 เล่ม นอกนั้นก็เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ การแพทย์ ตรรกวิทยา และภาษาศาสตร์ ด้วยความสามารถของผู้ทรงปัญญา พวกบาทหลวงตลอดจนนักวิชาการชาวจีน จึงสามารถเขียนผลงานเป็นภาษาจีนในเรื่องต่างๆ เช่น เรื่องแผ่นดินไหว อุตุนิยมวิทยา เครื่องจักรกล เภสัชศาสตร์ การผ่าตัด สัตววิทยา ตรรกวิทยา การศึกษา และการปกครองในยุโรป อิทธิพลของผลงานเหล่านี้ยังมีอยู่ในการศึกษาของจีนตราบจนทุกวันนี้ ความเสื่อมของราชวงศ์หมิงทำให้พวกนักศึกษาส่วนมากเสื่อมความจงรักภักดีในราชวงศ์ไปด้วย ในระยะแห่งความวุ่นวายนี้มีผู้กลับใจไปนับถือศาสนาต่างชาติเป็นจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลขณะนั้นก็อ่อนแอเกินกว่าจะปราบปราม เหตุผลอื่นนอกจากความวุ่นวายภายในราชวงศ์ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจแต่ประการเดียวยังมีความต้องการผู้สนับสนุนความก้าวหน้าทางสติปัญญา นักศึกษาจีนสนใจวิทยาการแบบตะวันตกและนำเอาวิทยาการเหล่านั้นมาใช้ นักศึกษาบางพวกสนใจทางวิชาการมากกว่าเรื่องของกฎบัตรทางศาสนาคริสเตียน เมื่อกล่าวรวมกันแล้วทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนาคริสต์ดึงดูดให้มีผู้กลับใจเข้ารีตที่เด่นๆจำนวนไม่น้อย เป็นกลุ่มชาวจีนซึ่งสามารถเข้ากันได้กับหมู่บาทหลวงเจซูอิตที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้ว เป็นพวกที่พยายามนำวัฒนธรรมทั้งสองมาผสานกัน ผู้ที่พยายามประสานความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายนี้คือ ลิชิซานเรียนจบการศึกษาขั้นสูงเป็นผู้ที่มีความสนใจด้านภูมิศาสตร์เป็นพิเศษ ซึ่งเป็นสื่อให้ไปสนใจศึกษาวิทยาการตะวันตกแบบบาทหลวงลิชี เขาเขียนคำนำหนังสือภาษาจีนซึ่งอธิบายหลักศาสนาคริสต์ของบาทหลวงลิชีหลายเล่มและตนเองก็ได้คำบอกเล่าจากบาทหลวงลิชีแต่งบทความเลขาคณิตและเลขคณิต ต่อมาก็ร่วมมือกับบาทหลวงเจซูอิตอื่นๆในด้านตรรกวิทยาและดาราศาสตร์แบบยุโรป ผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกคนหนึ่งในบรรดาผู้กลับใจก็คือสือกวางชี ได้เข้ารีตเป็นคริสเตียนตั้งแต่ก่อนเข้าสอบระดับสูงและก่อนเข้าวิทยาลัยฮั่นหลินในปี 1600 ในปี 1604 เขาเคยช่วยบาทหลวงลิชีแปลหนังสือเลขาคณิตของยุคลิด6เล่มแรกได้สำเร็จและยังเขียนหนังสือตรีโกณมิติไว้อีกด้วย นอกจากนั้นยังร่วมมือกับบาทหลวงเจซูอิตอื่นๆเขียนหนังสือเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับวิญญาณและต่อมาเขียนโดยลำพังเกี่ยวกับดาราศาสตร์เทคนิคการเกษตรและต่อต้านพุทธศาสนา สือได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการมีหน้าที่บริหารขั้นสูงในสมัยราชวงศ์หมิงในปี 1632 ก่อนหน้าเขาถึงแก่กรรมไม่นานนัก ทั้งปอนสือและอาดัมชอน นอกจากจะช่วยปรับปรุงปฏิทินแล้วยังช่วยนำอาวุธแบบตะวันตกมาให้ราชวงศ์หมิงด้วยเพื่อไว้รบกับพวกแมนจู สือได้รับอาวุธปืนใหญ่และทหารปืนใหญ่โปรตุเกสจากมาเก๊าในปี 1629 ต่อมาในปี 1636 บาทหลวงชอนหล่อปืนใหญ่ขึ้นประมาณ 20 กระบอกวิทยาศาสตร์แบบตะวันตกและเทคนิคสมัยใหม่ได้แพร่หลายไปอย่างรวดเร็วกว่าศาสนาฝ่ายคณะเจซูอิตนั้นก็หวังในการกลับใจคนให้หันมานับถือศาสนาคริสต์และช่วยเหลือทางเทคนิคแก่ผู้มีอำนาจโดยทั่วไป หลังจากพวกแมนจูได้ชัยชนะในปี 1644 แล้ว ดอกอนผู้สำเร็จราชการของพวกแมนจูยังคงให้บาทหลวงชอนอยู่ในตำแหน่งหัวหน้านักดาราศาสตร์ หัวหน้าคณะเจซูอิตคนต่อมาเป็นชาวเบลเยียมชื่อเฟอร์ดินานด์ เวอร์บีเอส มาถึงกรุงปักกิ่งในปี 1659 รับตำแหน่งต่อในปี 1669 เวอร์บีเอสนั้นในภายหลังช่วยหล่อปืนใหญ่ให้ถึง300กระบอก แต่ละกระบอกก็ตั้งชื่อนักบุญให้ถวายจักรพรรดิคางซี ไว้ปราบพวกกบฏที่ยึดที่ดินไว้3พวก ในปี 1673 ถึง 1681 ในปีคริสตศักราช 1643 จักรพรรดิซุนจือยังทรงพระเยาว์ขึ้นครองบัลลังก์แมนจู แต่กว่าจะได้ปกครองเองจริงๆนั้น ก็คือในปี 1651 หลังจากผู้สำเร็จราชการดอกอนถึงแก่กรรมไปแล้ว จักรพรรดิซุนจือโปรดบาทหลวงชอนอยู่หลายปี โปรดถึงกับทรงเรียกว่าคุณตา และปรึกษาราชการอยู่เสมอ โปรดให้สร้างวัดคริสเตียนขึ้น โปรดให้สร้างวัดคริสเตียนขึ้นณกรุงปักกิ่ง และพระราชทานยศบรรดาศักดิ์ให้แก่บาทหลวงชอนเป็นอย่างดียิ่ง แต่ในที่สุดพระองค์ก็หันมาตกอยู่ใต้อิทธิพลของพวกขันทีและหันกลับมาเลื่อมใสในศาสนาพุทธ ในกลางรัชสมัยอันยาวนานของจักรพรรดิคางซี คณะเจซูอิตที่ปักกิ่งมีอิทธิพลสูงสุด บาทหลวงเวอร์บีเอสและคณะของเขาได้เฝ้าใกล้ชิดกับจักรพรรดิอยู่ระยะหนึ่ง บางครั้งก็ได้เข้าเฝ้าทุกวัน ได้ถวายคำอธิบายเลขาคณิตของยุคลิด บางครั้งก็ถวายยาใหม่ๆ เปลือกไม้ของเจซูอิต หรือควินินเพื่อรักษาไข้ ได้โปรดเกล้าให้ทำแผนที่จักรวรรดิจีน โดยการใช้วิธีแบบตะวันตกในการสังเกตและกะระยะดวงดาวต่างๆ บาทหลวงเจซูอิตที่ฉลาดฉลาด เช่นบาทหลวงฝรั่งเศส ชื่อจองฟองซัว เจอเบริออง ซึ่งมาถึงเมืองจีนในปี 1658 และบาทหลวงโดมินิกัน ชื่อปาลองแนง ผู้เชี่ยวชาญทางภาษามาถึงเมืองจีนในปี 1698 ก็ได้มาสืบแทนที่บาทหลวงเวอร์บีเอส ฐานะของพวกเจซูอิตอยู่ในสภาพของผู้ติดต่อประเภทบรรดาศักดิ์ในราชสำนัก การที่จะรักษาสถานะดังกล่าวไว้ด้วยความสามารถและความประพฤติดีส่วนตัวนั้น ต้องการปฏิภาณและการฝึกฝนตนอย่างดีเลิศ ต้องสามารถถวายความเคารพด้วยการหมอบลงกับพื้นได้อย่างดีเหมือนกับข้าราชการอื่นๆ แสดงความรู้อย่างถูกต้องให้ของขวัญและเข้าผู้คนโดยไม่มีข้อรังเกียจในเชื้อชาติ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาชื่อเสียงของตนไว้ด้วย เพราะฐานะของพวกเจซูอิตนั้นขึ้นอยู่กับความโปรดปรานของจักรพรรดิ พวกเจซูอิตมาในปลายสมัยที่การค้นพบเส้นทางเดินเรือจบสิ้นไปแล้ว จึงนำเอาหลักทางภูมิศาสตร์มาให้ได้มาก ในระยะเดียวกันกับที่พวกเจซูอิตนำความรู้ตะวันตกด้านภูมิศาสตร์มาให้กับจีน คือแสดงให้เห็นว่าเมืองจีนที่พวกโปรตุเกสเดินทางเรือมาถึงนั้นเป็นเมืองเดียวกันกับเมืองคาเทในสมัยกลาง ซึ่งมาโคโปโลและผู้คนอื่นๆเดินทางบกมาถึง เรื่องนี้เป็นปัญหาถกเถียงกันมาอย่างช้านาน จนในปี 1603 ถึง 1606 บาทหลวงโปรตุเกสชื่อเบเนดิกเดอกูเอ ได้ใช้ความพยายามด้วยความยากลำบากหลายครั้งหลายคราเดินทางข้ามเอเชียกลางตามเส้นทางที่กองคาราวานผ่านจากอินเดียข้ามเทือกเขาพามีผ่านโอเอซิสยาคานคุชาฮามีถึงฝั่งตะวันตกของจีน บาทหลวงกูเอปลอมตัวเป็นพ่อค้าพูดแต่ภาษาเปอร์เซียเดินทางวิบากตามทางซึ่งเต็มไปด้วยการปล้นสะดมและการลอบทำร้ายตราบจนถึงเมืองซูโจวภายในกำแพงเมืองจีนได้และนำจดหมายไปให้บาทหลวงลิชีณกรุงปักกิ่งได้บาทหลวงลิชีให้ชาวจีนซึ่งเป็นคริสเตียนนำจดหมายตอบมาให้บาทหลวงกูเอในเมืองซูโจวก่อนหน้าบาทหลวงกูเอถึงแก่มรณภาพด้วยความเหนื่อยยากและความป่วยไข้ ในที่สุดความสำเร็จของพวกเจซูอิตในเมืองจีนก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อมีชนชาติยุโรปอื่นๆมาสร้างปัญหาเรื่องอำนาจทางการเมืองการแข่งขันระหว่างชนชาติยุโรปกันเองสร้างความยุ่งยากให้กับความสัมพันธ์ระหว่างชาติตะวันตกและเอเชียตะวันออกในศตวรรษที่ 17 และจะเกิดขึ้นอีกในศตวรรษที่ 19 ดังที่เราเห็นว่าบาทหลวงนิกายฟรานซิสกันนิกายโดมินิกันและนิกายออกัสติเนียน โจมตีบาทหลวงเจซูอิตในเมืองจีนและฝรั่งเศสก็มาเป็นคู่แข่งของโปรตุเกสในด้านจะเป็นผู้อุปถัมภ์คริสตศาสนานิกายต่างๆขณะที่กองเรือฮอลันดาและอังกฤษกำลังมุ่งตรงจากเมืองลิสบอนมายังกัวถึงมาเก๊าและการขยายอำนาจของรัสเซียก็ก่อให้เกิดแนวทางใหม่ในการติดต่อระหว่างยุโรปและจีน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ